ครับผมสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีกนะครับ หลังจากหายไปหลายวันเลยนะฮะเพราะว่าข่าวทางเวียดนามไม่ค่อยมีการพูดถึงถึงบ้านเราหรือว่าฟุตบอลเมืองไทยนะครับ แต่วันนี้ก็มีบ้างนะครับเป็นบางส่วนนะครับที่ผมพอจะหามารายงานกันได้นะครับ ประเด็นแรกครับผมเกี่ยวกับโค้ชซิโก้และประเด็นที่สองก็ยังเป็นโค้ชซิโก้อยู่เหมือนเดิมครับผมที่เก็บมาฝากกันนะฮะประเด็นแรกเขาบอกว่าโค้ชซิโก้ฉีดวัคซีนก่อนกลับประเทศไทยเขาก็ไปเก็บข่าวที่โค้ชซิโก้ได้ไปฉีดวัคซีนมานะครับ ประเด็นที่สองนะฮะข่าวนี้หลายวันแล้วแต่เขา ออกมาหลายวันแต่ว่าผมเพิ่งไปเจอนะครับก็เลยเก็บมาฝากกันเขาบอกว่า สื่อสื่อเวียดนามรายงานว่าถ้าเกิดว่าโค้ชซิโก้เนี่ยได้กลับไปคุมประเทศไทยเนี่ยจะเป็นอะไรที่สุดโหดมากสำหรับทีมชาติเวียดนามหรือว่าอาเซียนนะครับเขาบอกว่าเป็นอะไรที่น่าเกรงขามมากสำหรับ โค้ชปักฮังซอนะครับอันนี้เขาบอกว่าถ้าโค้ชซิโก้กลับไปนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับใครที่อยากจะได้ของหรือว่าสินค้าของเวียดนามนะครับนะฮะสั่งผ่านผมได้โดยที่ว่า ไปดูสินค้าใน Shopee หรือว่า Lazada เวียดนามนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ไปดูเพจของเวียดนามได้เลยครับนะฮะฝากกันไปด้วยครับ ครับผมและประเด็นแรกครับผมเกี่ยวกับโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดก่อนกลับไทยครับ สื่อเวียดนามได้รายงานข่าวว่าก่อนกลับเมืองไทยไปเยี่ยมครอบครัวโค้ชเกียรติศักดิ์ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สื่อเวียดนามได้ไปเก็บโพสต์ของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหรือว่าโค้ชซิโก้ครับผมได้แชร์ภาพที่เขาได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามที่อดีตกองหน้าชาวไทยได้รับวัคซีนก็คือวัคซีนโมเดอร์นานัดแรกวัคซีนโมเดอร์นาขอขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่ดูแลอย่างดีนะฮะอันนี้เพจทางส่วนตัวของโค้ชเกียรติศักดิ์ได้ลงไว้ครับ แฟนเพจซิโก้ไทยแลนด์ หลายพันคนในเวียดนามและไทยร่วมแสดงความยินดีและส่งความปรารถนาดีให้พวกเขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดการเดินทางกลับไปที่ประเทศไทยเพื่อพักผ่อนและเยี่ยมครอบครัวนะฮะอันนี้ก็เกี่ยวกับการที่เขาไปเก็บข่าวหรือว่าตามที่แฟนเพจหรือว่าเพจของซิโก้ไทยแลนด์นะครับ ได้รายงานไว้นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกที่เหลือของฮองอัญญาลายยกเว้นผู้เล่นในทีมชาติที่ได้รับวัคซีนสองครั้งแล้วก็ได้รับฉีดวัคซีนในกลุ่มนี้เช่นกัน เนื่องจากวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกเลื่อนออกไปเป็นทางการ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน ยี่สิบสอง ฮองอัญญาลายจึงอนุญาตให้โค้ชเกียรติศักดิ์กลับมายังประเทศไทยเพื่อเยี่ยมครอบครัวของเขาซิโก้ไทยมาเวียดนามตั้งแต่ปลายปีที่แล้วและไม่สามารถกลับไทยได้เนื่องจากฮองอัญญาลายนำทีมยุ่งอยู่ในวีลีกรวมทั้งประสบปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โค้ชเกียรติศักดิ์ต้องแยกตัวตามระเบียบการป้องกันโรคของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขเมื่อกลับบ้าน ภายใต้การแนะนำของโค้ชเกียรติศักดิ์ฮองอัญญาลายกำลังแสดงฟุตบอลที่น่าดึงดูดและน่าสนใจในวีลีกจนถึงเวลาที่วีลีกหยุดจัดเพราะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นก็คือเขาก็บอกว่าตั้งแต่เกียรติศักดิ์นะครับ มาคุมทีมฮองอัญญาลายเนี่ยฮองอัญญาลายก็เป็นทีมที่ น่าดึงดูดน่าดูน่าชมน่าติดตามอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าฮองอัญญาลายอย่างที่รู้ๆก็คือว่า ตกตกต่ำไปหลายปีมากนะครับก่อนที่โค้ชซิโก้เราจะมาคุมทีมนะครับนั่นก็คือเป็นข่าวที่ทาง เวียดนามนะครับได้ไปเก็บในเพจของแฟนเพจซิโก้ไทยนะครับผมนะ มาให้ฟังกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปประเด็นที่สองกันเลยนะครับจากกรณีนะครับข่าวที่ มิสเตอร์ดึกนะครับหรือว่าท่านประธานของฮองอัญญาลายเนี่ยได้รับรู้ว่าทางสื่อโซเชียลของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลของไทยหรือว่านักเตะของไทยเนี่ยที่ว่าออกมาสนับสนุนให้โค้ชซิโก้กลับไปทำทีมชาติไทยเนี่ย เขา ได้พูดว่าประมาณว่าถ้าเกิดว่าหากประเทศไทยต้องการซิโก้จริงๆเขาก็จะยอมปล่อยให้ซิโก้กลับไปนะฮะอันนี้ก็ต่อเนื่องนะครับเป็นข่าวที่สื่อทางเวียดนามได้เอามารายงานนะครับเขาบอกว่าหากโค้ชซิโก้หรือโค้ชเกียรติศักดิ์กลับมานำทีมชาติไทยคู่แข่งสุดโหดนะฮะเขาตั้งหัวข้อข่าวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันครับหากโค้ชซิโก้หรือโค้ชเกียรติศักดิ์นำทีมชาติไทยจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามของนายปาร์คและทีมชาติเวียดนาม ช่วงเวลานี้โค้ชเกียรติศักดิ์ได้นำทีมฮองอัญญาลายและยังอยู่ภายใต้สัญญาอีกสองปีอย่างไรก็ตามวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังวางแผนที่จะย้ายไปเตะในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าเดือนกุมภาพันธ์ของ สองพันยี่สิบสอง เพื่อเริ่มเตะเฟสที่สอง การให้สัมภาษณ์ของท่านประธานดึกของฮองอัญญาลายก็เป็นมิตรมาก หากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือ เอฟ เอ ที มีความเห็นเขายินดีที่จะสร้างเงื่อนไขให้เกียรติศักดิ์กลับมาเป็นผู้นำทีมชาติไทยหากพวกเขาต้องการจริงๆอันนั้นคือประธานดึกได้กล่าวและให้เงื่อนไขง่ายๆว่าถ้าหากวีลีกเกิดขึ้นเขาจะ ไม่พูดแต่ถ้าถูกเลื่อนออกไปเป็นเวลานานเขาไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่เขาไม่ได้พยายามเก็บเกียรติศักดิ์ไว้นั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าวีลีกเลื่อนออกไปนานๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะเก็บซิโก้ไว้ทำไมเขาก็พร้อมที่จะให้ซิโก้กลับไปทำงานให้ทีมชาติไทยอะไรประมาณนี้นะครับ ถือเป็นข้อความที่เปิดกว้างและชัดเจนมากสำหรับททท.หรือเกียรติศักดิ์ที่สำคัญก็คือ เอฟ อี ที เอฟ เอ ที ต้องการเกียรติศักดิ์จริงๆหรือเปล่า และซิโก้ต้องการกับทีมไทยในเวลานี้หรือไม่ ภายใต้โค้ชเกียรติศักดิ์ฟุตบอลไทยได้ผ่านช่วงเวลาทองไปแล้ว พวกเขาแทบไม่มีคู่แข่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โค้ชเกียรติศักดิ์ช่วยให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ มากมายหลายอย่าง สื่อเวียดนามยังรายงานข่าวว่า หากโค้ชเกียรติศักดิ์กลับมานำทีมชาติไทยจริงๆจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามของโค้ชปาร์คฮังซอและทีมชาติเวียดนามซิโก้ไทยแลนด์เป็นที่นิยมอย่างมากกับผู้เล่นชาวไทยรวมถึงแฟนๆและสื่อในประเทศนี้รูปแบบการเล่นที่โค้ชเกียรติศักดิ์ขึ้นมาสำหรับทีมชาติไทยยังเพิ่มความแข็งแกร่งของทีมนี้ให้ได้มากที่สุด นอกจากนี้เกียรติศักดิ์เป็นคนที่เข้าใจฟุตบอลเวียดนามเป็นอย่างดีนั่นจะทำให้การเผชิญหน้าเกิดขึ้นระหว่างสองทีมน่าสนใจมากทีมเวียดนามกำลังแย่งชิงประเทศไทยมาเป็นเวลาสามปีที่ผ่านมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพในปี สองพันสิบแปด และเหรียญทองซีเกมใน สองพันสิบเก้า อย่างไรก็ตามควรจำไว้ว่าในการเผชิญหน้าสองครั้งกับทีมชาติไทยในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ทีมเวียดนามได้เล่นแบบความกดดันเมื่อเจอกับทีมชาติไทยและครั้งสุดท้ายผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างดีเมื่อดังวันลำเซฟจุดโทษได้ก็ทำให้รอดพ้นจากความพ่ายแพ้ นี่เป็นช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยต้องฟื้นตำแหน่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนที่จะตั้งเป้าสูงขึ้นในอนาคตอันใกล้ เอ เอฟ เอฟ คัพจะมีขึ้นในปลายปีนี้ครับผมและนั่นก็คือเขากำลังบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็ถึงแม้ว่าจะแย่งชิงในความเป็นใหญ่ใน สองสาม ปีที่ผ่านมาแต่ว่าสองแมตช์สุดท้ายกับทีมชาติไทยเนี่ยเวียดนามก็รอดพ้นความพ่ายแพ้มานะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ว่าเล่นเหนือทีมชาติไทยอะไรประมาณนี้ฮะสื่อเวียดนามเขาก็ตีข่าวประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วเขาก็ยังเกรงแล้วก็ยัง กลัวนะครับผมว่าก็ยังกลัวแหละกับทีมชาติไทยอยู่นะฮะในเวลานี้ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยตอนนี้จะอ่อนกำลังลงไปมากนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ ข่าวเกี่ยวเกี่ยวกับโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับยังไงก็เวียดนามเขาก็ยังรู้สึกดีแหละที่ว่า เวียดที่ว่าโค้ชเกียรติศักดิ์ยังคุมฮองอัญญาลายนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยโค้ชเกียรติศักดิ์ก็ยังได้ช่วยนะครับให้ฝึกซ้อมหรือว่าให้นักเตะของฮองอัญญาลายเนี่ยเป็นกองกำลังที่ดีมากสำหรับทีมชาติเวียดนามนะครับ เขาก็พูดไปแบบนั้นแหละผมว่าจริงใจจริงๆเขาไม่อยากให้โค้ชเกียรติศักดิ์กลับไปทำทีมชาติไทยหรอกนะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นรายงานข่าวที่ผมเก็บมาฝากกันนะครับในยอดย่าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ